สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันนะคะหน้าบ้านคุณพอลลี่นะคะ มีรถเฟอร์นิเจอร์มาส่งจ้า ไปรับชมค่ะจ้าเอ๋คนสวยจ้าเอ๋จ้าเอ๋ใครเนี่ยฮะใครใครใครใส่ชุดน่ารักจังเลย ใครเอ่ยใครเอ่ยจ้าเอ๋จ้าโอเคขอบคุณค่ะ จ้าเอ๋จอจะบังกล้องเพิ่นนี่นั่นต่อ
โอ้คนหันไปทางนั้น
บานไปทางเจ้านั่นล่ะ ไปนะไปญี่ปุ่นปุ่นปุ่นไปญี่ปุ่น เจ้านั่นไปญี่ปุ่น ประตูปุ่น
อันพวกนี้เอาไว้ไหนครับ
เอาไว้ในห้องเก็บของนี่จ้ะ
ตรงไหนครับ
เที่ยวระวังเหยียบหางด้วย
จะไปคนซอยเพิ่นมากับไทยให้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวจะก็จบแล้ว
จากระวังชนกล้องนะครับนี่นะครับเป็นสายของนี้เลยนะครับโอ้โห อุปกรณ์ เครื่องนอนนะครับมา ให้กับบ้าน มีกล้องเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ
นี่นะคะก็ทยอยขนมา
โซฟากับที่นอนอยู่ข้างบน ที่ลงแล้วเป็นเตียงเหรอคะ
ชุดที่นอนนะครับแล้วก็
ฮะเป็นเตียงเหรอ
ด้วยอีกหนึ่งชุดใช่ไหมครับคุณพอลลี่ ชุดโซฟาหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็เตียงนอนหนึ่งชุดนะครับนะ
สวัสดีครับ
มาอีกรอบหนึ่งนะคะตอนรอบไอ้นี้ก็คือ เป็น
น่าจะเป็นวันใหม่
เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ
เพราะว่า รถมัน
เป็นเตียงนอน เป็นโซฟานะคะ
อ๋อเห็นมีแผนก
เอาไฟควงมาเลยพี่
มาแล้วนะ
โลไฟควง
แสดงว่ามีช่างทหาร
ไฟควง
มีช่างเขาจะมาติดตั้งให้เนาะ
ครับครับช่างทหารครับ
ค่ะ จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นมีทีวีนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าของนอนหลับไหมอะพี่
นอนอยู่นี่เลยไม่ต้องกลับบ้าน
นี่ครับก็มีนอนหนึ่งชุดนะครับก็คือ
มีครบทุกอย่าง
มี
ชุด
ชุดเครื่องนอน
จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ
นี่ครับมีเครื่องนอนก่อนหนึ่งชุดนะครับแล้วก็
กลาง
โซฟา
จะมีชุดห้องน้ำด้วยชุดเครื่องทำน้ำอุ่น
เข้าไปไม่ได้นะคะเตียง
ด้วย
เอ้าตัวเล็กนะ
อยู่นี่ครับ
นี่ยังไม่หมดนะคะเหลืออีก หนึ่งคันรถนะคะ
นี่ครับก็เป็นชุด ที่นอนนะครับก็คือ นะครับตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างประกอบนะครับ
ทำไว้โหลดรับ FC บ้านหลังนี้นะคะก่อนก็เมื่อนอนเพื่อนห่างคือเจ้า
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ
โอ้ยคือเห็ดงามแถหลังคันด้านบนนี่
นี่ครับ
ปาด
ตามฝีมือช่างตั้มนะมีไฟวิบวับ
ปานไปนอนรีสอร์ทด้วยนะนี่ ปาดปานไปนอนรีสอร์ทนะ
ให้กับเจ๊เขาพิจารณา
ปานไปนอนโรงแรมบ่ลูก
เปิดไฟวิบวับดิ
ตีเป็นไฟแสงสีพร้อมบ่
ค่ะ
โอ้ยนึกยักษ์ก็แท็กดีๆแล้วนี่เอง
อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
โอ้ เป็นเทคด้วยนะคะ
ใช่
ช่างตั้ม
ต้องนอนเฝ้าเด้อ
ช่างตั้มสร้างสรรค์เอง
พี่อ้อยจองจองจองนะคะอาทิตย์หนึ่งโอเคพี่อ้อยมา
ฝีมือช่างตั้มเอง
นี่ก็เป็นบรรยากาศครับตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวให้ที่นอนเสร็จเดี๋ยวพอลลี่จะกลับไปเอา ชุดผ้าปู ผ้าห่ม
ได้ไหม
โอ้สวยมากสวยมากค่ะสวยมาก
นะครับ
อืม
นี่นะคะด้านนอกมีนางแบบเราด้วยนะคะ <laughs> นางแบบ <laughs> นางแบบถ่ายภาพสีหวานๆเลยนะคะ โอ้สวยมากเลย <laughs> แบบ <laughs> โอ้หันหน้ามาทางนี้เหรอด้านหลังเหรอ <laughs> ด้านหลัง ด้านหลัง พัง อำพรางเอว ยังไม่หมดนะคะเหลืออีกหนึ่งคันรถนะคะ ดีใจกับคุณพอลลี่นะคะคุณตั้มค่ะช่างตั้มนะคะน้องเจ้าคุณนะคะนี่บ้าน มันสวยงามน่ารักนะคะเหมือนโรงแรมเลยนะคะเข้าไปข้างใน ทางด้านนอกก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านอาหารแล้วก็เราก็จะมากินข้าวกินปลากันที่นี่ นะคะขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องกกอกสเตชันด้วยค่ะนมเปรี้ยวมานมเปรี้ยวมา มานมเปรี้ยวออกมาลูกมานมเปรี้ยวกกอกเลยนะคะมาเร็วลูกเร็ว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  เปรี้ยวแม่มาแล้วเร็วเร็วมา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  นี่นะคะน้องนมเปรี้ยวค่ะ น้องหมากกอกนะคะชื่อช่องนมเปรี้ยวกกอกค่ะ